สวัสดีครับ ครับพี่อาร์สวัสดีครับวัดผมพี่น้อง
แสดงความยินดีนำเด้อครับพ่อนี่นะครับ
บอสบอยมาเดินทางมาให้กำลังใจคุณพ่อนะครับ
ถ่ายทั้ง
ทั้งพี่แบบนี้
ถ่ายทั้งพี่
แม่น มันสิแสงได้พอ
มันย้อนแสงทักทายหนะครับ
สอดแจ้งเนาะ
ธรรมดา ผมก็เรื่องให้ลูกน้องเรื่องบ่มีเสียงดอกมือเปิดวงอ่ะ
ครับ
มา
จะเล่น
บอสมาแสดงความ
โบใส่รัดให้ลูก
ยินดีกับคุณพ่อนะครับ
รัดยึดเหนี่ยวทั้งจิต
หมอลำ
ให้เป็นปูชนียสถาน
ฮะ
อ่านเขาเอิ้นว่าหมอลำอย่างไร หมอลำหลวงดิ
คือว่าจั่งซั้นครับ
หมอลำหลวงมีแต่งานราชการ
เมื่อคืนนี่เต็มอยู่เนี่ยเมื่อคืนนี่อามาได้สารคามมาสุปหา
<laughs> ครับ
ปัจจุบันหม้อกาฬสินธุ์ก็มาบักหลาย
เอาไปเรียน
ครับ
ก็เลยสิจับมองนางก็จะ
ของเฮาตำพวดนี่พี่ดูของหมอพอดีอยู่
เอา ก็ตัดลงอยู่นี่เขาธรรมดา ธรรมดาเนี่ยกว่า ธรรมดามันสูงอยู่นี่
พ่อพอดี คันตำหลายคนคนกวนแม่นพ่อ
เอาตัดลงมา เออ
คันตำหลายกี่เรากวน แต่ว่าอันนี้นี่ลูก เอาผ้าพ้องเห็ดใจแบบผ้าพ้อง
โอ้ยจริงบ่
บ่อัน ย่ามอันนี้ผมแม่ มันจังสิตึงอันสุปีเนี่ยตึงแต่มือแรกมือต่อไปงานไปเด็กแต่ละแล้วมันมัดเดือด
อันนี้แม่นบ่
งานครับแต่นี่พ่อของพ่อมันมีโค้งนี่มันเลยดีของผมมันบ่มี พ่อมีโค้งมันเลยดี
บ่ได้ลำใส่
นี่ยุคพุทธบาท
กันแล้วเนี่ยไปซ้อม
ซ้อมมือนี่ซ้อมไงสุปีผมมือวันที่ มือวันมือจังมือสมมุติเปิดมืออื่นมือนี่ผมบ่ซ้อมเด้แต่ปีนี้ซ้อมจนฮอดมือสุดท้ายวินาทีสุดท้ายเลยว่าซั่น ฮอดมือเปิดแล้วยังซ้อมกันอยู่6 โมงแลง จักว่าเป็นจังไดก็เป็นตูจางหาแลน
อันนี้ก็ไฟไหม้แห้งเนาะ ว่ามันสิแล้วแต่ ก็ได้จมบ่เคยจมจักอย่าง
เพิ่มซุมื้อ
อันแตะก่อนพ่อสิจมเนาะวินเนาะ สิจมดีดีตรงว่าปีนี้บ่เว้าให้เขาเด้บ่ก็ได้มาเว้า
ฉากพ่อยคือจังซี่ล่ะ
ก็สิมีอันนั้นเขาเจ้าอยู่ มันสิมีโชว์อยู่เขาเจ้าสิปล่อยควันปล่อยพิษออกมาจากปากเพิ่น พญานาคเนี่ยเขาซื้อมาแล้วว่ามันจะเป็นควันแล้วก็เป็นแสงนะ
ได้อ้ายแม่นบ่
ปล่อยแล้วเมื่อกี้นี่ปล่อยแล้วปล่อยแล้วครับปล่อยแล้วว่าหั้นนี่
ปล่อยแล้วบอก เพิ่นว่าสิปล่อยเพิ่นว่า
พ่นออกแล้ว
เพลงหยังบ่ได้ปล่อย
เขาไปมันสิรับราคาเท่าใดมันจังสิเหลือ
เด็กน้อยพ่อหลายหลายพ่อผมตัก แต่แม่นรับถ้ามันลดลงสิดีไปเห็นไอ้นก
ว่า
ไปหายนกมานั่น โอ้ แปลกที่แปดว่าพ่อบ่ไป เมื่อไปบวงสรวงเขาก็บ่ได้ไปบ่ล่ะของไอ้บอยคือไปแต่ก็ว่าเอามันก็ไปทั้งทางก็เลยออกตัวไปจากหันมาบ่ได้ไปไสไอ้บอยคนเซิร์นมาปั๊บแต่บ่ได้ไป
เปิดหน้าแม่
ก็เลยว่าพ่อยากที่จะส่งช่อดอกไม้ไปเขาเรา มันมาคุ้มไปเนี่ยไปบ้านเนี่ย ของแก่น่ะหางเครื่องผู้หญิงสาย ผู้ชายสี
กำลังพอดี
มันก็อลังอยู่เลย
ช้าช้าหน่อยนะครับผม
อลังการด้วยกัน
กำลังพอดี
นะครับผมเดี๋ยวเวลา
เวทีเราเนี่ยงาม
มันเหลือไม่ไปทุกอย่างครับขอเรือ
ฉากแสงสีเสียงงามแห้ง
เวทีของพ่อมันแมทกัน แล้วก็การที่บ่ติดกระจกหนึ่งแล้วมันบ่เบิ่งโทรมสามารถ ใช้ได้ระยะยาวโดยที่บ่โทรม เฮ็ดได้อยู่ดอกคันมีคนรักษาให้หมายถึงติดกระจกคันมีคนเก็บคนเมี้ยนให้แต่นี่เห็นบ่ผมโพสต์เมื่อวานนี่
แม่น
ยากนำซุมเก็บของ ออกงานบ่ทันได้พอ2 อาทิตย์อยู่พังหมดแล้ว
ครับ
เมื่อยก็ยังของมันมีค่าเนี่ย
คือเขาเฝ้าเฮ็ดเฝ้าแล้วจังซี่แม่ของก็ถิ่มมานึ่งทึ่งเดือด
น่าจะได้จัง
หัวเนี่ยก็ลากไปบน
ไป เออ
เขาอะไรก็ว่าเขา
ผมได้ไปนั่งซ่อมเองเมื่อคืนเนี่ย เบิ่งผู้เฮ็ดนี่โอปาดเพิ่นมีจออันนี้อีกอันนี้เอาไปสู่งานหรือว่าพิเศษมื้อเปิด
สัญญาณมาแล้ว
กับพิเศษมือถือ
ที่ว่ามันสิเอาไปสู่งานนี่โอ้
โอ้ บอยดอกจ้าง
เจ้าผู้
ไม่ต้องหาเสียน
ต้องให้ผู้เฒ่าผู้โถ
ขอเรียน
อันผู้เป็นอาวุโสเนี่ย ปรับลงมาเด็กน้อยจังสิบ่ได้เฮ็ดนำยากอันนี้พากัน เฮ็ดคักเฮ็ดแน่ล่ะมันบ่มีผู้เมียนให้
มันก็บ่คักเลยลูก
เรื่องเงินมันบ่มีปัญหาเดะอันเรื่องคนที่สิมาทำงานให้นี่มันยาก
มันก็เป็นฉากบ่หลายเลยกันเบิ่งนั่นน่ะ
งามของพ่อลงโตพอดีเนาะ
แต่ว่าเราเฮ็ดสองฝั่ง
งาม พอดีงาม
เจ้าของคนมาอยู่ตั้ง
ครับ อยู่กุดบากวัดหลวงพ่อสุริยันสุริยันใน้
โอ
วัดวังน้ำเย็นวัดเก่าเราเลยจ้างแม่นเราจ้างมา
โหวัดเก่าเราเลย
โอ้หัวหน้ามากขึ้นป้ายเลย
ก็เป็นคณะเขาเนาะเจ้าของก็เฒ่าแล้วก็ถอยออกก็
มันเป็นกระทัดรัดเขาพอดีเนาะที่เฮ็ดกันตั้งนั่งร้าน มันเป็นแมทกันกับเวที
บ่ลึกได้ลูกหาห้องเล่น
โอเค
ส่ำกันของลูกนี่ความลึกหา
ไป
ความลึก
ห้องแต่ว่าของผมมันสิมีเหลือไปแน่นิดหน่อย
ตัวไหน
พ่อลงไฟใหม่ ไฟนี่คือพ่อลงใหม่หมดเลยเด้
ครับ
มันเบิดอายุเนาะก็ว่า ไฟบีม
ไฟผมบ่ไหวผมซ่อมบ่ไหวผมเลย
แม่น
มอบให้อาจารย์ว่าปีแรกปีสองเฮ็ดเองอยู่บัดนี้เลยขายให้เลาเลยให้เลามา หาซื้อมาเอาบำรุงเอา
มันเบิดอายุ
เสียง ผมก็เซา
ตั้งแต่ตั้งคณะพุ่นเนาะไฟตัว บีมก็ตั้งคณะ
ดีมจะตั้งวงปีนี้เลยบำรุงใหม่
เออ
ให้อยู่ดอกกระเป๋าใหญ่อยู่
โอ้ยบ่มีแล้วอยู่นี่จับขาสั่นจน บ่มีหยังจักบาทคือโหนกพงศกรว่าอะพอ คอยบ่มีจักบาทอยู่นี่บ่มีผู้เปิดวงเจ้าจับขาไว้สั่นแน่ครับมันมี
เอา
ก็ถอดเจ้าของ
คันบ่แปลงกระเป๋าบ่ได้เปิด
เนี่ย
ซุปีจักว่าเป็นจั่งใดมีหน่อยก็หมดหน่อยมีหลายก็หมดหลาย
อ ย่าขยับมือเลย ขยับออกไปตอนนี้เก็บเท่านั้น
ไล่ไปเลยเหรอวะ
ความคิดสร้างสรรค์ไปนะเพลงเด็กหน่อย
โอ้คักคักคักพ่อ
ตาของเขาเด้เอาแต่อันก่อนเห็นอันเก่าเก็บไว้เลยเด้จอยเอาดีน่ะ อันเก่าเก็บไว้เพิ่นก็เลยมาลงอันใหม่มันจังยังก็เขาเอิ้นว่ามันจังจูนเขากัน มันคนละอย่างแล้วว่า ก็เลยได้เก็บไปของเจ้าของ
เป็นแบบมันเป็นมีมิติ แต่ว่าเวทีพ่องามสุปีปีกายก็งาม
เจ้าเห็นได้ยัง
มันก็ลายเส้นไผลายเส้นมันเนาะเฮ็ดมาแล้วมันคือเจ้าของโลดไผก็ได้แม่นว่าสิจ้างคนอื่นเปลี่ยนคนใหม่หรือครูฝึกคือกันเด้แม่นว่าครูผู้นี้เฮ็ดให้วงนี้ดีเฮาสิไปเอามาฝึกเจ้าของมันก็เป็นเฮาคือเก่าเพราะว่าทุกอย่างมันต้องออกจากความเป็นหัวหน้าอันใดบ่มักเฮาก็บ่เอาแม่นบ่ ผมคืออันนี้กันอันใดผมบ่มักผมก็บ่เอา มันก็เลยเป็นแบบว่าบางอย่างก็โฟกัสกับ ตัวตนความเป็นหัวหน้าแต่ละคนครับพี่น้องเพราะว่า ส่วนอื่นๆคือองค์ประกอบอย่างครูฝึกเพิ่นก็มาซอยตีโจทย์ให้เฮาเนาะ ซึ่งโจทย์เนี่ยเฮาก็เป็นหลักๆก็คือมันต้องออกจากเฮาอยู่แล้ว ครับเพิ่นมาเติมเต็มมา ตีโจทย์ให้ หรือ คนเฮ็ดฉากคนตัดชุดคือกัน แม่นสิไปตัดพวกนั้นบางงามๆมาเอามาตัด มันก็เป็นของเป็นแบบรูปแบบของเฮาเฮ็ดขึ้นมาแล้วมันคือ
เพราะว่าเขามาแบบนี้
แม่นครับ ไปเดี๋ยวก็สิเดินทางต่อแล้วก็
ครับครับลูกครับ
ครับ
ลำรวยลำรวยเจริญ รวยแล้วก็รวยอีกอีกอีก ได้บารมีเพิ่นกว้างก็ได้จอกับแม่นต่อจออย่างนี้
ครับ
กำลังกับแม่น กำลังก็จะมาส่งมือเพราะว่าเนี่ย
ตอนท่านพอดีเนาะว่าเนาะ
อ่านบ่ได้ ได้
ไปแล้วครับ มาเริ่มอื่นมาหลายๆ
น่ารักครับ
นี่แหละบ่อยอยู่อุดร
ว่า